สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ ทีดา จากสมาคมพัฒนาสเตนเลสไทย ผู้บรรยายและให้ความรู้เกี่ยวกับสเตนเลส ผ่านบทเรียนออนไลน์ โดยหลักสูตรนี้มีชื่อว่า ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสเตนเลส มีทั้งหมด สิบ บทเรียนค่ะ และบทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ คือบทเรียนที่ หก การดูแลรักษาสเตนเลส เป็นที่ทราบกันดีว่า คุณสมบัติจากฟิล์มปกป้องโครเมียมออกไซด์ทำให้สเตนเลสมีสมบัติโดดเด่นด้านการต้านทานการกัดกร่อน ด้วยเหตุนี้ สเตนเลสจึงเป็นวัสดุที่นิยมใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความสะอาด อาทิ อุปกรณ์เครื่องครัว อุปกรณ์การแพทย์ รวมถึงการใช้ในงานตกแต่งที่ต้องการความสวยงาม ดังนั้น การดูแลรักษาสเตนเลสจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อรักษาอายุการใช้งานที่ยาวนานและทนทาน แล้วทำไมต้องทำความสะอาดสเตนเลส ก็เพราะความสะอาดเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้สเตนเลสมีความต้านทานการกัดกร่อนสูงสุด ด้วยเหตุนี้ สเตนเลสควรต้องได้รับการบำรุงรักษาอย่างเหมาะสม เพื่อรักษาฟิล์มปกป้อง และป้องกันความเสียหายจากการกัดกร่อนที่อาจเกิดขึ้นได้ สำหรับความถี่ในการทำความสะอาดสเตนเลส หากสเตนเลสถูกใช้ในงานตกแต่งหรืออุตสาหกรรมต่างๆ ระยะเวลาที่เหมาะสมในการทำความสะอาด ขึ้นอยู่กับประเภทเกรดของสเตนเลส และสภาพแวดล้อมการใช้งานสเตนเลสนั้นๆ ตัวอย่างเช่น สเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ หากใช้ในเขตชนบท ซึ่งเป็นเขตที่มีมลภาวะทางเคมีในปริมาณน้อย ไม่จำเป็นต้องทำความสะอาด แต่ถ้าใช้ในเขตเมืองที่มีมลพิษปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์ที่มีการสันดาป แนะนำให้ทำความสะอาด หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อปี ในกรณีที่ใช้ในเขตอุตสาหกรรมที่ไม่รุนแรง แนะนำให้ทำความสะอาด สอง ครั้งต่อปี อย่างไรก็ตาม สเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ ไม่แนะนำให้ใช้ในเขตอุตสาหกรรมรุนแรง รวมถึงเขตชายทะเล ซึ่งเป็นเขตที่มีไอเกลือทะเลคลอไรด์พัดมาติดอยู่บนผิว สำหรับเทคนิคในการดูแลรักษาและทำความสะอาดสเตนเลส มีวิธีการง่ายๆดังนี้ สำหรับสเตนเลสที่ติดฟิล์ม ฟิล์มพลาสติกควรคงไว้ระหว่างที่ทำการประกอบติดตั้ง แต่ถ้าหากการติดตั้งแล้วเสร็จ ควรที่จะลอกออกทันที โดยทำการลอกจากด้านบนสุดลงสู่ด้านล่างสุด อย่าใช้ผลิตภัณฑ์หรือสารทำความสะอาดที่มีส่วนผสมของคลอไรด์กับสเตนเลสเด็ดขาด เพราะทำให้เกิดสนิมได้ ข้อนี้ต้องระวังด้วยนะคะ การทำความสะอาดผิวสเตนเลส ควรเช็ดขัดถูในทิศทางเดียวกับลายขัด โดยเช็ดจากบนลงล่าง และถูทับแนวเดิมด้านปลาย ห้ามเช็ดผิวสเตนเลสวนไปวนมา เพราะจะทำให้ผิวสเตนเลสมีรอยได้ การทำความสะอาดสำหรับคราบสกปรกทั่วไป ยกตัวอย่าง ภาชนะสเตนเลสเมื่อใช้ไปนานๆ มักมีคราบสีน้ำตาลเกาะติด ล้างไม่ออก ทำให้ดูเก่าและไม่สะอาด วิธีแก้คือ ให้ล้างด้วยโซดาไบคาร์บอเนตในน้ำ ต่อด้วยน้ำสบู่ แล้วล้างตามด้วยน้ำอุ่นอีกครั้ง เท่านี้คราบชาหรือกาแฟก็จะหายไป ทำให้ภาชนะสเตนเลสดูใหม่ ราวกับเพิ่งซื้อมา ด้วยเทคนิคการดูแลรักษาสเตนเลสง่ายๆเหล่านี้ ก็สามารถทำให้ผลิตภัณฑ์สเตนเลสคงความสวยงาม และมีอายุการใช้งานยาวนาน คุ้มค่าและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ